แม้ข้อนี้ท่านก็ไม่ควรคิดอย่างนี้ เพราะ บรรดาเหล่าสาวิกาของพระตถาคตเจ้า ที่ยังเป็นคฤหัสถ์ นุ่งขาวห่มขาว ดิฉันก็เป็นสาวิกาคนหนึ่ง ที่ได้ถึงที่พึ่ง ได้ถึงความเบาใจ สิ้นความสงสัยและความเคลือบแคลง ได้ถึงความแกล้วกล้าในพระธรรมวินัยนี้ ท่านคฤหบดี ขอท่านอย่าละจากโลกนี้ไปโดยมีความห่วงใยเลย เพราะการละจากโลกนี้ไป ของผู้ที่มีความห่วงใยนั้น ย่อมเป็นเหตุนำความทุกข์มาให้ อีกทั้งการละจากโลกนี้ไป ด้วยความห่วงใย พระผู้มีพระภาคเจ้า ก็ทรงติเตียนโดยแท้ เมื่อ นกุลปิตาคฤหบดี ได้รับฟังคำตักเตือนของนางนกุลมาตาคหปตานีแล้ว จิตของท่านก็ผ่องใส สว่างไสว โดยกายธรรมพระโสดาบัน แล้วท่านก็คลายจากความกังวล และห่วงใยในบุตรและธิดา ภรรยา ทำให้ท่านเกิดความปราโมทย์ใจ มีความเบิกบานอาจหาญ ร่าเริงในธรรมกถา ของนางนกุลมาตาเป็นอย่างมาก อาการป่วยไข้ของท่านคฤหบดี ก็เริ่มบรรเทาลงไปเรื่อยๆจนในที่สุด ท่านก็หายจากโรคภัย และเมื่อท่านคฤหบดีนั้นหายป่วยได้ไม่นาน ก็ถือไม้เท้าพยุงกาย เดินทางไปเข้าเฝ้าพระบรมศาสดา ถึงที่ประทับ มาถวายบังคม และนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่งแล้ว ก็ได้เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นกับตนเอง ให้พระบรมศาสดาฟัง พระผู้มีพระภาคเจ้า จึงตรัส ชื่นชมนางนกุลมาตา กับท่านคฤหบดีว่า ดูก่อนคฤหบดี ท่านเป็นผู้มีลาภอันประเสริฐ นางนกุลมาตา ผู้มุ่งหวังประโยชน์ ได้กล่าวถ้อยคำอนุเคราะห์และตักเตือนท่าน เพื่อกลับได้สติบริบูรณ์ นางเป็นสาวิกาพูดถึงความหยั่งลง ถึงที่พึ่ง ถึงความเบาใจ สิ้นความสงสัย และความเคลือบแคลง ถึงความแกล้วกล้าในพระธรรมวินัยนี้ เป็นผู้มีความเชื่อในคำสอนของพระบรมศาสดา โดยไม่ต้องอาศัยผู้อื่น เป็นผู้มีการกระทำอันบริสุทธิ์ บริบูรณ์ในศีลทั้งหลาย และพระองค์ก็ทรงกล่าวอนุโมทนา ต่อความเป็นผู้ฉลาดในการดูแลคนป่วยของนาง จากเรื่องนี้ เราก็จะเห็นได้ว่า วิธีการเยี่ยมไข้ หรือเฝ้าไข้คนป่วยที่ถูกต้อง และถูกหลักวิชานั้น เราต้องพูดให้ผู้ป่วยเบากายสบายใจ ปลอดจากเครื่องกังวลทั้งปวง และก็น้อมนำใจของผู้ป่วย ให้มาอยู่ในเส้นทางบุญและพระรัตนตรัยภายใน เพราะเมื่อจิตผ่องใสแล้ว ที่ป่วยหนักก็จะเบา ที่เบาก็จะหาย หรือถ้าหมดอายุขัยก็จะไปดี มีสุคติ โลกสวรรค์เป็นที่ไป เหมือนกับเรื่องที่หลวงพ่อ ได้ยกมาเป็นตัวอย่างนะจ๊ะ โดยเฉพาะในช่วงเวลาที่เราจะละจากโลกนี้ไป เพราะเวลานั้น ทุกขเวทนาจะบีบคั้นอย่างหนัก ทำให้เรานั้นนึกถึงบุญไม่ค่อยจะออก ดังนั้น เราจึงต้องหมั่นฝึกฝนใจ ให้หยุดให้นิ่ง ให้ใจเราอยู่ในบุญ อยู่ในพระรัตนตรัยไว้เสมอ ฝึกซ้อมเอาไว้ให้ได้เป็นประจำทุกๆวัน แล้วก็ให้ได้ตลอดเวลา เหมือนนักกีฬา ที่ยอมเหน็ดเหนื่อยฝึกซ้อมมาตลอดทั้งปี แต่ลงสนามแข่งขันเพียงแค่ครู่เดียว ก็รู้แพ้ รู้ชนะกันแล้ว ในการชิงชัยในสนามชีวิตก็เช่นเดียวกัน เราต้องหมั่นฝึกฝนใจให้หยุดนิ่ง ให้เข้าถึงพระรัตนตรัย เพื่อชีวิตเราก็จะได้ปลอดภัยทั้งในโลกนี้ และโลกหน้ากันนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญ ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้มีสุขภาพพลานามัย สมบูรณ์แข็งแรง มีอายุขัยยืนยาว ได้สร้างบารมีกันไปนานๆให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว ได้เข้าถึงพระธรรมกาย โดยง่าย ได้เร็วพลัน จงทุกท่าน เทอญ
ธรรมกายเจดีย์มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหา ธรรมกาย เจดีย์